ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยความนิยมของ CT ทำให้มีการตรวจพบก้อนเนื้อในปอดเพิ่มมากขึ้น เมื่อมีเงาหรือตุ่มเนื้อในปอดในรายงานตรวจร่างกาย ผู้คนส่วนใหญ่สับสนและกังวลว่านี่คือก้อนเนื้ออะไร จำเป็นต้องมีการเจาะตรวจชิ้นเนื้อหรือไม่ จำเป็นต้องผ่าตัดเอาออกไหม เมื่อเร็วๆนี้ผู้อำนวยการหนิวลี่จื้อโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวได้บรรยายให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับการรักษาด้วยความเย็นที่ก้อนเนื้อในปอด ก้อนเนื้อในปอดหมายถึงก้อนเนื้อภายในเนื้อเยื่อปอดซึ่งไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเยื่อปอดปกติ ก้อนเนื้อในปอดที่มากกว่า 80-90% มักจัดเป็นก้อนเนื้อธรรมดา หรือเนื้องอกในปอดที่ไม่เป็นอันตรายเช่นปอดบวม วัณโรค ความผิดปกติของหลอดเลือดแดงในปอด รอยโรคเก่า เป็นต้น ก้อนเนื้อบางชนิดอาจพบว่าเป็นเนื้อร้ายและอาจพบก้อนเนื้อในปอดที่ไม่เป็นอันตรายจำนวนเล็กน้อยสามารถกลายเป็นเนื้อร้ายได้ตามเวลาโดยเฉพาะตุ่มเนื้อในปอด ตามแนวทางของ NCCN ในปัจจุบันการผ่าตัดนำก้อนเนื้อออกยังคงเป็นทางเลือกที่สำคัญแต่ก็มีข้อจำกัด หากผู้ป่วยไม่สามารถรับการผ่าตัดหรือปฏิเสธการผ่าตัดนั้น การรักษาด้วยความเย็นและการรักษาด้วยความร้อนรวมถึงการรักษาด้วยคลื่นความถี่วิทยุ การผ่าตัดด้วยคลื่นไมโครเวฟก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมมากกว่า นอกจากนี้สำหรับการรักษาก้อนหรือตุ่มเนื้อเล็กๆของปอดสามารถใช้การเจาะชิ้นเนื้อปอดตรวจไปด้วยและสลายด้วยความเย็นไปควบคู่กัน สามารถลดความเสี่ยงของโรคปอดทะลุหรือโรคปอดรั่ว หรืออาการเลือดออกและอื่นๆที่อาจเกิดจากการเจาะซ้ำหลีกเลี่ยงการผ่าตัดเปิดหน้าอกและไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้ป่วย ปัจจุบันการรักษาสลายด้วยความเย็นมีการใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้น แต่จำนวนเคสที่เกี่ยวข้องกับการรักษาผู้ป่วยก้อนปอดด้วยการสลายด้วยความเย็นค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับการผ่าตัด และจำเป็นต้องมีการวิจัยทางคลินิกเพิ่มเติม ปรึกษาโรคมะเร็งฟรีโทร 0942211169 หรือ 0815803998